ฝันเห็นฆ้อง คำทำนาย พร้อมกับเลขเด็ด ติดตามดูคำทำนายพร้อมเลขเด็ดได้เลยครับ คำทำนายสำหรับผู้ที่ฝันเห็นฆ้อง ทำนายไว้ว่า ฝันว่าได้ตีฆ้อง ตีดังกังวาน หรือได้จับต้องลูบฆ้อง ทายว่า จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น จะได้รับชื่อเสียง ทั้งในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์จะได้บุตร ซึ่งเป็นบุตรชาย ที่มีอนาคตดี หรือถ้าเป็นชายโสด จะได้พบหญิงมีฐานะ เลขเด็ดให้โชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นฆ้อง มีดังนี้ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง สามเก้าแปด ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามเก้า ส่วนเลขสองตัวก็จะมี แปดเก้า สองศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดแปด หนึ่งแปด สามเก้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย รวยรวยรวย สาธุ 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 ขอบคุณทุกท่านในการรับชมนะครับ